ฮิปโป Channel สวัสดีครับ วันนี้เราจะขี่ชิวๆไปดอยช้าง เชียงรายเชียงรายเชียงราย
ข้างบนเลยเนาะ
ไปสันเขื่อนใช่ไหมพี่
นี่ อันนี้อยู่ชมวิว ดอยอะไรดอยแมว <laughs> ดอยช้างดอยช้าง เอาเรื่อง นี่ขนมจีบ
ชิมก่อน อร่อยนะของเจ้าเนี้ย ถ้าทำโอเค
ตรงนู้นโอ้ยตรงนู้นมีกาแฟด้วย จริงๆก็เดินผ่านมาแล้วเดี๋ยวไปลองดูนะสโลบาร์
อร่อย
นี่อะไรอ่ะ
โชเล่ก็มา
กาแฟ
น้ำมันล้นสปริงเวย์แล้วนะพี่
ใช่
กาแฟ
นี่
กินเลยแวะกินเลย
เขามีรูปด้วยอะ
เต็มหน้าเขื่อนเลยครับ
ใช่
เต็มหน้าเขื่อนเลยครับ
แม่เขาน่าจะไปกินข้าวกันเนี่ย
น่าจะเป็น
เขาก็เลยแบบ บักไข่ให้เข้า
นี่เราอยู่ดอยช้างแล้วนะครับ โห วิวดี อันนี้เที่ยงกว่า แต่อากาศเย็นนะครับ นี่ที่เที่ยวดังนะอาขาฟาร์มวิว จริงก็มาหลายรอบนะ แต่ว่าไม่เคยถ่ายนะ โหนี่ สวยนะ feel ก็จะเป็นแบบ ที่พักหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเมืองเลย ก็ธรรมชาติก็ดูข้างๆเอานะครับ มันก็ได้อยู่หมายถึงเรามานอนพักเงี้ย เราก็ดูวิวได้ตอนเช้าอากาศดีมากครับ แต่ว่า รอบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้พักนะครับขี่ไปกลับ ที่พักเยอะกว่าเดิมนะ จากปี2 ปีที่แล้วที่ผมมา เดี๋ยวพี่จอดนี่เดี๋ยวเผื่อรถยนต์เขาเข้าอีกคัน ร้านนี้เคยมาแล้ว ร้านนี้เคยมาแล้ว ตอน2 ปีที่แล้วมั้ง ตอนนั้นยังใหม่อะ ไม้ยังใหม่กว่านี้ โอเค
ไม่มีข้าว
อันนี้อะไรอ่ะ
เบคอนสับปะรดชีสมะเขือเทศ เบคอนชีสพริกพริกหยวก เบคอนไส้กรอก ปูอัดชีส
Spicy bacon cheese chili โอ้ เอาพิซซ่าดีกว่า นี่มื้อเที่ยง ข้าวเกรียบ ยวน อ๋อไม่ใช่
ข้าวเกรียบปากหม้อพี่
ข้าวเกรียบปากหม้อ
แค่ใส่หน้า
เฮ้ยเขาใส่ โหเห็นของกินแล้วพูดไม่ออก วิวดีมากครับ สวยมาก สวยมาก
สวยครับ นู่นเลย
สวยครับในนั้นอ่ะสวยมาก
ในข้างในครับสวยมากเลย
ถ่ายไม่ได้ PDPA
ถ้าเช้าอ่ะมันจะเป็นหมอกหมดเลยนะถ้าเรามาเช้ามืด
ใช่ใช่
ถ้านอนแถวนี้อ่ะ หน้านี้นะเฉพาะหน้านี้นะ หน้านี้มันหน้าหมอกที่ไหนก็มีหมอก
ลุย
ถ้าบนดอยมีทุกที่
หมอกไม่เน้นเน้นคนมาเที่ยวดูหมอก
ผมกินแล้วนะฮะ
กินเลยครับ
กินเลยฮะ
หยิบหยิบ ตามอัธยาศัยครับ
โอ้โห ตอนนี้อยู่ถนนกำลังจะไปห้วยส้านนะครับ เขาบอกว่ามีถนนที่วิ่งผ่านน้ำอะไรสักอย่างเนาะ น้องเลยอยากไปกันก็เลย ไปดูสักหน่อย แต่ตรงนี้ วิวดีนะ แนะนำมอไซค์ รถยนต์ถ้าเห็นรถยนต์ก็สวนกันเยอะนะครับแต่ว่าทางมันแคบมาก มันอยู่ในแนวต้นสนเลยอะ อากาศดีมากเย็นๆนะฮะ Oh my god อ่างเก็บน้ำห้วยส้านนะ โอ้โห เรียบไหมเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะกลับเข้าเชียงใหม่แล้วนะครับ เรียบร้อยเลย เจอทำถนน
นี่พอหม้อน้ำ ก้อนผมมีปัญหา
เชียงราย บ๊ายบาย